อัดแล้วโยโย่สวัสดีลืมกันยังโอเคครับผมกันนึงต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเอดิสันอีกแล้วนะฮะ ก็กลับมาพบกันอีกเย็ดเคด้วยท่านได้รับโอ้โหแกลลิ่งทอง เดี๋ยวค่อยรีวิวเป็นคลิปหน้านะครับว่าเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเล่นในโหมดอะไรวะ <laughs> ลืมแป๊บ เพราะว่ายังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับเพราะ จากที่หายไป11วันคือตลอด11วันอะ ผมเล่นเกมอยู่แค่ตาเดียว นอกนั้นก็ติดธุระครับผมเพิ่งมาว่างวันนี้แหละวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าว่างหรอก ก็ทำงาน <laughs> จากที่ว่าจะได้พักผ่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะก่อนเราจะเล่นผมขอหาซื้อเกาะก่อนเลยนะแป๊บนึงแบบ เกาะอะไรไม่มีอะตอนเนี้ย ซื้อมาก็ไม่ได้เล่นหรอกนะครับผมซื้อมาอัดคลิป แค่นี้แหละ ระเบิดด้วยไหม เอาระเบิดด้วยก็ได้โอ้โหเดี๋ยวน้อยใจ เฮ้ยมันอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ยลืมมาสุ่มฟรีเลยนี่หว่าก็หายไป11วันครับผม หายไปแป๊บเดียวยึดแค่ไฟฟ้า 80,000 ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นเลยครับผม เล่นกับไก่เราน่าจะไหวนะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นมา11วันครับผม ก็ สำหรับใครที่ทักมาใน11วันนั้นอะ ภายใน11วัน ที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ทัก Facebook เข้ามาก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ตอบ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ว่าจะไปดูตลอดขนาดนั้นนะ เอ้าอุตส่าห์จะได้ฟักเอ้ยฟักเอ้ยฟักทอง มันคือโหมดนี้ผมลองเล่นไปแล้วนะที่ว่า11วันเข้ามาเล่นอยู่ตาเดียว ก็เข้ามาเล่นโหมดนี้ครับผม ถ้าว่ามันเล่นตั้งแต่เริ่มมันจะมันอยู่ เดี๋ยวยึดไม่ได้อีกละ ไม่ได้ดันเดินไปตายอีก มามันจะประมาณว่าโหมดที่ว่า เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆอ่ะไม่รู้ว่ามันเข้ามานานยังนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเลย ไม่ใช่ไม่เล่นเลยครับผมไม่เล่นเกมโอ้โห อันนี้นี่มุกเหรอเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้มัน PT 2000 เอเคปืนในตำนาน ตำนานยังไงเหรอครับผมไม่รู้ครับเขาพาผมเรียก ตอนนี้เราถือปืนอะไรไม่รู้นะ เป็นปืนที่ผมไม่เล่นเอาซะเลย สกอร์มันจะ70หรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดเอาละครับผม โก อุ้ยสกาอุ้ยอุตส่าห์ได้สกา ถึงได้มาก็ยิงยากเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าสกามัน ยี่ที่มีฟูรี่ด้วยเหรอ เพราะว่าสกามันระยะไกลมันไม่ค่อย หวังผลได้เท่าไหร่ฮะนอกจากว่าเราจะกดแบบ แตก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 ทีนัด เนี่ยคิดดูไม่โดนครับผม โอ้โห ถ้าเป็นปืนอื่นนี่ไอ้เมื่อกี้นี่ร่วงไปแล้ว โอ้โหเยอะเลยฟักเอ๋ย โดดมาเจอสองครับผมและโทรศัพท์ยิ่งไม่คุ้นมือนะ เป็นโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์ที่ผมใช้เอาเป็นว่า10,000 sub ค่อย รีวิวเอาเป็นว่ารีวิวโทรศัพท์ไปเลยเพราะว่ามันก็เป็น รุ่นใหม่เข้ามาด้วยไงเฮ้ย เพราะมันเป็นโทรศัพท์ใหม่รุ่นใหม่ด้วย โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดฟักเดี๋ยว มาแล้วครับผม AK ทอง เฮ้ยอยากได้ฮอลลี่ว่ะ อุ้ยหัวแตกเลยฟักเฮ้ย เอาแตกอีกแล้วโอ้โห double แตก <laughs> อะไรวะ double แตกโหวตไอหาล่างนี่ออกกันครับผม สกอร์70มั้งจะชนะ มาแล้วครับ MC ฮะจังหวะนี้เราอยู่กันกับ MC ซึ่งระยะไกลนี่ยิงไม่ได้เลยฮะ โอ้มันจะตายอยู่แล้ว ลูกซองมันเดินใส่เอาใส่เอาเลย เราคิวเท่าไหร่เนี่ย7 ตาย 5ก็ยังพอได้อยู่นะสำหรับคนที่ ไม่ได้เล่นนานๆเลย ปล่อยมันบวกกันไปครับ เราจะมาทางนี้ ผมมาคนเดียวเจ็ด เฮ้ยตายเว้ยตายเว้ย คุณ AK นี่สวยกำเหมือนโดนยิง โดนยิงจริงๆอ่ะอยู่ไหนล่ะ อยู่นั่นไงครับผม โอ้ยถ้ายิงดีๆมันตายไปแล้วไอ้เมื่อกี้ ถ้าหากว่าตาเดียวไม่ผ่านนี่ผมขอ2 ตานะ เพราะว่าเว้ย นี่มันเดทไนท์ โอ้โหมีไอ้นี่ด้วยเหรอ เฮ้ยลูกซองมาว่ะ ลูกซองมาแล้วครับผมเอา โอ้โห โคตรเน่าเลย โคตรเน่าเลยเราเดินไปหัวแตก ไอ้นี่ก็ AFK เกมนี้ผมเกลียดคือโปรแม่งเยอะครับผม ไม่รู้ พวกหาลากมันจะเยอะไปไหน หน้าโปรเนี่ย แบบเป็นอะไรที่ทำให้คนอื่นหัวร้อนมากเลย ส่วนใหญ่ก็มีแต่เอ้ยใจเย็น เห็นครับผมเดินก็ไม่ถนัดละ เดินก็ไม่ถนัดครับผมมันเป็นเครื่องใหม่มันไม่เข้ากับมันไม่คุ้นมือไงถ้ามันคุ้นมือนี่ผม นี่ไล่ยิงแบบแหกอ่ะ อ๋อโม้อีกแล้ว นี่ครับผมมาครับผม Double A Ultimate เฮ้ยมาแล้วครับผมที่นี่ AA ทอง สกอร์สูสีกันครับช่วงนี้ผมเล่นเกม MOBA นะเพราะว่ามันไม่มีโปร โอ้โหถ้าผมเฮ้ย ใช่หรือเปล่ามันยิง มันอยู่ต่อหน้าผมมันยิงผมแล้ว คนอื่นหัวแตกตามไปด้วย ฟัก คืออะไรอ่ะอธิบายที ไม่ได้ตัวละครนี่เห็นเป็นตัวกากครับตัวเริ่มต้น ครับผมสำหรับนี้ คลิปนี้ผมจะขอตัดเอาฉากตายออกนะ อุ้ย แค่เดินยังไม่ตรงเลยมันเดี๋ยวขอ เอาปุ่มเดินแบบดีๆหน่อยดิ ประมาณนี้น่าจะได้หรือเปล่า ตอนนี้เราแพ้แน่นอนครับผมแพ้แบบ ขาดลอยเลย ทีมก็ AFK ครับผมโหวตก็ไม่ออกหาลากเลย เฮ้ยไอ้ปืนนี่มัน ไอ้นั่นนี่หว่า ไอ้ที่ว่าลากมันอ่ะใจเย็น โอ้ ตายปืนเดียวกันหรือเปล่า13ตาย13ตาย11ครับผมสำหรับ ถ้าหากว่ากากไปก็ต้องขออภัยนะ เนื่องจากว่าผมนี่ ไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ เอาเป็นว่าไม่เล่นเลยอ่ะไป เล่นเกมแนว MOBA ฮะ เล่น Mobile Legends ก็สำหรับคนที่ติดตามนะฮะก็ ติดตามบัตรสิว่าโอ้โหลาวจริงๆเลย
รอต่อแล้วเนี่ยจอ
ครับผมสำหรับคนที่เฮ้ยสตอม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> พูดไม่ได้พูดสักทีแล้วเนี่ยครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับก็อยากจะขอให้ติดตามทุกคลิปทุกเกมที่ผมแคสนะครับไม่ใช่ติดตามแค่ไคซิสอย่างเดียวมันก็ลำเอียงนะ เฮ้ยสไนมาว่ะสไนมาว่ะ เฮ้ย ปะโถสไนแล้วครับผมจังหวะนี้ เราได้เล่นฟูลี่ยัง อุ้ยไม่ทันนะ
ที่ผู้ใจนี่นอน
วา 2,000 เอาปืนหาย โอ้โหมาแล้ว อุ้ยมาครับผมจังหวะนี้ครับแฟดไนท์ก็มา โอ้โหพอสไนแล้วมันโคตรรุ่งเลยฮะ เราเล่นเป็น อะไรล่ะเราเล่นเป็นอะไรเล่นอะไรไม่รู้เล่นสไน เล่นอยู่ฐานคนตีสีสังคมโอ้โหชื่อพี่แกนี่ โคตรเถื่อนครับผม คนตี คือยังไงว่าคนตีแบบวัยรุ่นไล่ฆ่ากันอย่างนี้เหรอ <laughs> เอ้ยอยู่ไหนกันหมด อุ้ยพกว่ะพกว่ะ M อะไรวะ M9 หรือเปล่าวะ M9 โอ้โหยิงผมไม่โดนอ่ะไอหาลากนั่นอ่ะ คือแบบนูบไงนูบ ถ้าหากว่าไม่นูบนี่ยิงโดนครับผม
มึงช่างมั่นใจตัวเองเสียเหลือเกินเนอะ
โอ้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะแบบยิงรัวเกินไป ไหนวะ ไม่ได้อีกแล้วครับผมปืนพกนี่ เล่นลำบากชิบหายนะฮะ เฮ้ยสตอมว่ะโอ้ยฟักเลย เอาสกอร์ยังไม่สุดหรอ7นี่70หรือว่ามันต้องเล่นจน เวลาหมดเลยหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะ ก็ปืนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆฮะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย อุตส่าห์ยิงได้นะเมื่อกี้ กำลังเปลี่ยนปืนใหม่มาเลยไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรโหมดนี้เจ๋งครับผมสุดยอดอะ โอ้ยนี่มันโก Desert Eagle แล้วผมจะยิงได้หรือเปล่าเนี่ยปืนพกผมเล่นไม่เก่ง โอ้ fuck
ฟักทอง
<laughs> เดินเข้าไปโดน snipe เขาสอยอ่ะ เดี๋ยวมึงเป็นปืนพกเหมือนกูก่อนเถอะ นี่ครับผมสกอร์80ตัวก็ชนะไป ปืนผมยังไม่สุดเลยนะว่าได้ถึงปืนไหนแต่ขอเอาเป็นว่าจบไปเพียงแค่นี้แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปตัดต่อก็ไม่รู้จะเท่าไหร่ดูครับผมเวล100ไปหาเล่นกับยศขาวๆ ครับสำหรับใครที่อยากจะสอบถามอะไร หรือต้องการทักหรือ ก็ให้กด add เฟซมานะครับผม ก็จะรับ add นะ เพราะว่าเวลาผม มีอะไรผมก็จะประกาศหรือจะบอกใน เฟซนะผมก็จะโพสต์ลงเฟซเลยผมเพราะว่าขี้เกียจทำคลิปออกมาใน YouTube หลายครั้งนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันกับแกลลิ่งทอง ไหนวะ ครับผมก็เจอกันกับแกลลิ่งทอง